ปุ้ยนะคะคุณแม่ปุ้ยนะคะได้ได้โพสต์ลงใน ลงใน Facebook ของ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 พี่เขาของเจ้ค่ะเจ้เขาบอกว่าแกงโฮะสวิตฟรังนะคะสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสวิตฟรังนะคะคีก็ได้ยืมคอนเทนต์ตรงนี้มาเนาะจากเจ๊ปุ้ยเนาะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาทำแกงโฮะสองร้อยห้าสิบสวิสฟรังนะคะ ส่งเจ๊ปุ้ยเนาะนะคะเราเรามาเริ่มดูส่วนผสมของครีมนะคะ กันเลยเนาะนะคะสำหรับการทำแกงโฮะเนี่ยนะคะเพื่อนๆแกงโฮะเนี่ยนะคะหมายความว่าการนำเอาอาหารหลายๆอย่างเนี่ยมารวมกันนะคะในสมัยก่อนเนี่ยแกงโฮะมักจะทำจากอาหารที่หลายๆอย่างมารวมกันนะคะก็อาจจะมีการปรุงรสตามใจชอบใส่วุ้นเส้นใส่หน่อไม้แต่งกลิ่นด้วยใบมะกรูดตะไคร้นะคะคุณรัตนาพรหมพิชัยท่านได้กล่าวไว้เนาะปัจจุบันนี้นิยมใช้ของของของสดในการปรุงนะคะแต่ว่า แล้วก็ใช้จะใช้พริกแกงฮังเลนะคะในในการเป็นตัวพริกแกงแต่ว่าครีมเพิ่งทำอันนี้ไปอันนี้เป็นแกงฮังเลนะคะที่ที่งวดแล้วเนาะนะคะครีมก็จะเอามาผสมในแกงโฮะนะคะหลังจากนั้นนะคะเรามาดูส่วนผสมนะแกงโฮะเขาจะใส่หน่อไม้ดองเนาะแต่ครีมไม่มีหน่อไม้ดองนะคะครีมจะใส่อันนี้นะคะ นะคะครีมจะใส่ตัวนี้ลงไปนะคะเป็นแอปเปิลให้ความเปรี้ยวเหมือนกันให้ความฉ่ำน้ำเหมือนหน่อไม้ดองเนาะนะคะหลังจากนั้นนะคะครีมจะใส่ผักขมนะคะอันนี้เป็นผักขมที่ที่ป๊อปอายได้ทานนะคะถ้าใครถามว่าป๊อปอายทานผักขมเพราะมีธาตุเหล็กเยอะจะได้แข็งแรงอันนี้เป็นการวิ เชื่อที่ผิดเนาะเพราะในผักขมมันไม่มีไม่มีธาตุเหล็กอย่างอย่างที่ทุกคนเข้าใจแต่ว่ามันก็ให้เกลือแร่และธาตุวิตามินต่างๆอื่นๆเนาะนะคะแล้วก็ คิมโชว์วุ้นเส้นไปหรือยังเอ่ยอ่ะโชว์วุ้นเส้นอีกรอบหนึ่งแกงโฮะมันก็ต้องมีวุ้นเส้นนะคะมันก็ต้องมีวุ้นเส้นนะคะเนาะเราก็ต้องใส่วุ้นเส้นเข้าไปด้วยมันถึงจะได้เป็นแกงโฮะนะคะแกงโฮะเราก็ต้องมี น้ำกะทินะคะต้องมีน้ำกะทิไม่ใช่แต่หัวเท่านั้นเนาะนะคะแล้วก็ก็จะมีเห็ดนะคะคิมขอใส่เห็ดลงไปเพราะว่าการทำแกงโฮะเขาก็จะใส่ผักชีต้นหอมใบตำลึงมะเขืออะไรอย่างเงี้ยนะคะผักอะไรที่มีก็โฮะกันเข้าไปคือแกงโฮะแต่วันนี้เราทำสูตรพิเศษสำหรับเจ๊ปุ้ยนะคะเป็นแกงโฮะสวิตฟรัง สองร้อยห้าสิบสวิตฟรังเนาะเราก็จะเป็นแกงโฮะอย่างที่เห็นนะคะเราก็จะใช้แต่วัตถุดิบที่ดีอันนี้เป็นพริกแดงนะคะปกติการทำแกงโฮะเขาก็จะใส่พริกที่ไม่ต้องหั่นลงไปฉะนั้นครีมมีพริกอันนี้ด้วยนะคะเห็นไหมคะ โดยไม่ต้องต้องหั่นมาใส่ลงไปนะ แกงโฮะนะคะก็จะมีลักษณะปรุงรสตามใจชอบค่ะเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะกันเลยเนาะเดี๋ยวมาดูก่อนตอนครีมตั้งกระทะว่าจะเป็นแกงโฮะยังไงนะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่ครีมเอา พริกแกงฮังเลเนาะแกงฮังเลของครีมที่ทำไว้นะคะลงใส่ในกระทะแล้วมันก็จะร้อนแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเนาะนะคะเดี๋ยวครีมก็ นะคะครีมก็จะ โอเคนะคะหลังจากนั้นนะเดี๋ยวครีมก็จะเอา กลิ่นยังหอมอยู่เลยเมื่อวานนะคะเราก็จะเอาผักลงใส่เลยนะคะครีมขอใส่เป็นแอปเปิลก่อนนะคะ นะคะเราใช้แทนหน่อไม้เนาะการทำแกงโฮะเนี่ยนะคะในภาคเหนือเนี่ย เขาจะเอาของเหลือเอาของอาหารที่ทานแล้วเนี่ยนะคะมาผสมกันนะคะแล้วก็แกงโฮะเข้าไปนะแต่ว่าซึ่งในซึ่งปัจจุบันแล้วอาหารแกงโฮะเขาก็จะเอาอาหารที่ปรุงสดเนาะมาใส่ไปแต่เมนหลักของแกงโฮะก็จะมีวุ้นเส้นอย่างที่คิมพูดไปนะคะมีหน่อไม้ดองมีต้นหอมมีผักชีผักตำลึงมะเขืออะไรพวกนี้แต่ว่าเราอยู่ต่างประเทศเนาะแล้วช่วงนี้ก็ การนำเข้าก็ยากด้วยเนาะเราก็ใช้วัตถุที่มีนะซึ่งเป็นแกงโฮะสวิตฟังสองร้อยห้าสิบสำหรับเจ๊ปุ้ยนะคะเจ๊ปุ้ยยังไงก็หนูก็ทำให้เจ๊แล้วนะ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบสวิตฟรังได้อย่างแบบว่าแกงโฮะสองร้อยห้าสิบสวิตฟรังเนาะ นะคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วปุ๊บนะคะกระทะคิงเริ่มร้อนแล้วเห็นไหมโอเคมากแล้วนะคะเรารอสักนิดนึงให้น้ำให้มันแบบงวดสักนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวฮังเลที่ครีมทำไปเนี่ยมันข้นมากครีมขอใส่น้ำเพิ่มนะคะนี่เป็นน้ำจากครีมนะคะจากน้ำแกงที่ครีมใส่อับไปเนาะไม่เป็นไรเนาะ นะคะเราก็ หลังจากนั้นนะคะ กล่องเมื่อกี้คือกล่องครีมเป็นฮังเลเมื่อวานแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วครีมเอาน้ำใส่เนาะเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะได้แล้วเราก็จะรอมันเดือดนิดนึงนะคะขอเป็นไฟแรงนะคะแกงโฮะเนี่ยครีมก็ชอบมากเลยนะชอบจริงๆบางที่เขาใส่เห็ดหูหนูเนาะแต่ครีมก็อยู่ต่างประเทศนะคะมันก็หายากมันไม่ได้หายากแต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ร้านรวงก็ปิดแล้วครีมก็เป็นแบบว่าเออพอดีครีมมีแกงฮังเลอยู่แล้วก็พอดีเจ๊ปุ้ยบอกว่าแกงโฮะครีมก็เลยเอาอุ๊ยฉันมีแกงฮังเลอยู่ โดยเจ๊ปุ้ยพูดแกงโฮะปุ๊บแกงโฮะครีมก็เอาแกงฮังเลที่มีอยู่มาผัดใส่กระทะเลยเนาะพริกแกงครีมก็ตำเองน้ำน้ำพริกแกงโฮะเขาใช้น้ำพริกแกงฮังเลนะคะเพื่อนๆใช้น้ำพริกแกงฮังเลเนาะเสร็จปุ๊บนะคะน้ำก็จะเดือดเรียบร้อยแล้วนะอ่ะไม่ใช่นะตัวพริกแกงเรานะคะเดี๋ยวเราขอใส่ ที่ขอใส่เป็นเห็ดเลยนะคะนะคะขอเป็นยุ่ยๆเนาะเห็ดนะคะอันนี้ใช้เห็ดแชมปิญองนะคะเพื่อนๆเนาะเราก็คลุกค่ะนะคะ ค่อยๆคลุกนะคะ เนาะนะคะค่อยๆคลุกนะคะเห็นไหม หลังจากนั้นนะคะ นะคะหลังจากนั้นนะคะครีมก็จะใส่ตัวเป็น เป็นพริกไปเนาะนะคะขอเป็นพริกแดงค่ะนะคะ นะคะขอใส่เป็นพริกแดงไปเนาะนะคะ ปกติเขาก็จะใส่พริกทั้งหัวเลยนะเดี๋ยวครีมใส่ทั้งหัวลงไปเนาะค่ะนี่ค่ะ เห็นไหม นะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะเห็นไหมคะ นะคะได้แล้วเริ่มงวดแล้วครีมเบาเบาแก๊สลงนะคะหลังจากที่ใช้ผักขมค่ะนะคะผักขมนะคะ นะคะเป็นตัวผักขมเนาะนะคะ นะคะ ตัวผักขมนะคะ ตัวผักขมนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้แล้วเนาะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครีมขอใส่เป็นพริกนะคะ สักสองเม็ดสามเม็ดเนาะนะคะ เป็นพริกใส่ใส่พริกสักสามเม็ดนะคะ ใส่เข้าไปค่ะนะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครีมขอใส่กะทิค่ะ แกงโฮะก็ต้องใส่กะทิด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหม แต่แกงฮังเลนะคะ เห็นไหมไม่ได้ใส่นะนะคะ แกงกะทินะใส่กะทิลงไปนะคะ ใช้หัวกะทิล้วนๆนะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะ หัวกะทิล้วนๆเนาะ เห็นไหม หลังจากนั้นเดี๋ยวครีมจะปิดฝาเปิดไฟให้แรงสุดนะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะ เปิดไฟให้แรงสุดเลยนะคะ ก็จะได้แกงโฮะมาแล้วเนาะ เดี๋ยวครีมขอเปิดไฟให้แรงสุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาอาหารกันนะคะ และว่าแกงโฮะจะเป็นยังไงเนาะนะคะ ว่ามันจะหน้าตาเหมือนแกงโฮะหรือเปล่า แต่เป็นแกงโฮะสองร้อยห้าสิบสวิสฟรังก์นะคะ ฝากเจ๊ปุ้ยด้วยเนาะนะคะ นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็จะได้เห็นว่าแกงโฮะของครีมนะคะ ได้แล้วค่ะ งวดได้เต็มที่แล้วเนาะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวครีมจะขอชิมนิดนึงเนาะ เดี๋ยวครีมจะขอชิมนิดนึงว่า แกงโฮะอันนี้นะคะ จะขอชิมนิดนึงว่า นางได้หรือเปล่านะคะ ครีมขอชิมนิดนึงนะคะ ว่านางได้หรือเปล่าเนาะนะคะ ว่านางได้รสชาติที่เราต้องการไหมนะคะ เขาบอกปรุงรสตามใจชอบเนาะนะคะ เดี๋ยวครีมขอ ขอชิมก่อนเนาะนะคะ อืม อร่อย เฮ้ย ใช้ได้เลยอ่ะ เหมือนหน่อไม้เลยนะคะ ตัวแอปเปิลมันเหมือนหน่อไม้มากนะคะ เพื่อนๆ มันเหมือนหน่อไม้เลย เดี๋ยวครีมให้ดู นี่นะคะ เหมือนหน่อไม้เลยนะคะ แต่ครีมใช้แอปเปิลแทนเห็นไหม เหมือนหน่อไม้เลยอ่ะ เก๋มากเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวครีมใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ ใส่วุ้นเส้นค่ะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ลงไปนะคิงนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ครีมใส่วุ้นเส้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆเบาค่ะนะคะ เบาไฟลงนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะ แกงโฮะ เห็นไหมคะค่อยๆส่งขึ้นมาอย่างนี้เนาะคะเพื่อนๆนะคะ อือฮึ นะคะเห็นไหมค่อยส่งออกมาอย่างนี้เนาะคะ ค่อยๆค่อยๆขึ้นค่ะเดี๋ยวมันจะเละเนาะนะคะตัววุ้นซุ่นจะเละนะคะซึ่งคิมคิดว่าเสร็จแล้วนะคะสำหรับแกงโฮะวันนี้เห็นไหมน้ำขลุกขลิกนะคะแต่เขาขอใส่ผักชีนะแกงโฮะคือใส่ผักตำลงตำลึงอะไรก็ได้เนาะเดี๋ยวคิมขอหั่นตัดผักที่คิมมีอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นะคะเดี๋ยวคิมขอตัดตรงนี้เลยนะคะเป็นผัก บี โอ เนาะนะคะเห็นไหม นะคะใส่ลงไปค่ะนะคะให้สีสวยๆนะโฮแกงโฮะคือการเอานำมารวมกันนะคะปรุงรสตามใจชอบนะคะ นะคะซึ่งคิมคิดว่าอร่อยมากเลยทีเดียวเนาะนะคะ โอเคนะคะน่าได้แล้วแหละได้แล้วเห็นไหม สีสันก็ได้แล้วพริกก็ได้แล้วเรียบร้อยนะคะเห็นไหม นะคะเสร็จแล้วนะคะแกงโฮะของครีมเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครีมให้สวยๆเลยนะคะ เนาะนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะนี่คือแกงโฮะค่ะ นะคะเดี๋ยวซูมให้ดูเลยเดี๋ยวครีมยกให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ เห็นไหมคะ นะคะว่า นะคะ นะคะที่จริงเขาต้องผัดแห้งๆเนาะแต่ครีมขออมน้ำหน่อยเพราะว่าเดี๋ยววุ้นเส้นมันก็จะอมไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะไม่มีนะคะวุ้นตัววุ้นเส้นก็จะไม่มีน้ำแล้วเห็นไหมที่จริงเห็นน้ำน้ำขลุกขลิกนะคะเดี๋ยวแห้งๆไปมันก็จะ ดูดตัวอันนี้ไปเองเนาะนะคะยังไงก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแกงโฮะนะคะสองร้อยห้าสิบสวิสฟรังก์สำหรับเจ๊ปุ้ยนะคะ นี่ค่ะนะคะยังไงก็ enjoy นะเพื่อนๆเผื่อจะได้เป็นเมนูสูตรนี้ใช้ ใช้ แอปเปิลแทนหน่อไม้ดองค่ะรสชาติอร่อยทีเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวคิมเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวคิมเอาตักให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะนะคะคิมตักให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงอะ เดี๋ยวคิมเอาส้อมก่อนนะคะ นะคะเดี๋ยวคิมตักให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะก่อนจะไปเนาะนะคะ อ่านี่นะคะ เห็นไหมคะ นะคะเห็นไหมเดี๋ยวคิมใช้ส้อมนะคะตักเนาะ ใช้แอปเปิลแทนหน่อไม้นะคะ เห็นไหมแทนหน่อไม้ได้เลยทีเดียวนะเพื่อนๆรสชาติใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะแกงโฮะค่ะ ค่ะนะคะเจ๊ปุ้ย อันนี้แกงโฮะสำหรับเจ๊ปุ้ยนะคะครีมทำเสิร์ฟเนาะยังไงก็หวังว่าเจ๊ปุ้ย <laughs> อันนี้ขอใช้ใช้ reference เจ๊ปุ้ยเจ๊ปุ้ยบอกว่า อ่าเป็นแกงโฮะสองร้อยห้าสิบสวิสฟรังก์นะคะ ใช้แอปเปิลนะคะ แทนหน่อไม้ดองนะคะ ราคานี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวครีมนี่นะคะเห็นไหม น่าทานเลยทีเดียวนะคะเจ๊เนาะค่ะเจ๊ปุ้ย ยังไงขอเจ๊ปุ้ยมีความสุขนะคะ take care ค่ะเจ๊บ๊ายบายค่ะ